มีแนวทางหลังจากนี้ไหมครับหมายถึงว่าที่คุยกันใน
มีแน่นอน เดี๋ยวรอดู
ให้กำลังใจกันแล้วเดินหน้าต่อครับ
ไม่ได้คุยอะไรกันมากอะค่ะ เดี๋ยวก็คงจะสรุปกันต่อว่าเราจะเอายังไงกันต่อหลังจากนี้อะค่ะ เดี๋ยวทางตัวแทนเจรจาก็คงจะคุยกับพรรคร่วมอีกที
อืมครับ ครับพี่ณัฐวุฒิครับ
ต่อครับ ผมสู้ต่อครับผมเดินหน้าต่อครับเดินหน้าต่อครับให้กำลังใจกันแล้วเดินหน้าต่อครับ
คุยอะไรกันนะเมื่อกี้ เรื่องอะไรครับเมื่อกี้
ก็ ทบทวนประเมินสถานการณ์กันครับแล้วก็คุย
ครับ
ชี้แจงเพราะว่าสสเราเยอะนะก็ต้องอธิบาย
จ้องครับไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่จอนเราจะนัดพรรคร่วมอีก8พรรคเมื่อไหร่
คงจะนัดแบบไม่ได้เป็นทางการนะครับอยู่ในคงอาจจะยังไม่ได้แจ้งสื่อมวลชน
จากพรุ่งนี้เลยไหมฮะ
น่าจะให้เร็วที่สุดเลยครับ
ให้เร็วที่สุดแล้ววันนี้ที่คุยกันก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องโหวตเลยใช่ไหมพี่
อะไรนะ
ที่คุยกันเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันเรื่องโหวตหรือเรื่องอะไรเลยใช่ไหมครับพี่
อ๋อที่ประชุมกันในพรรค
ครับครับ
ก็ทบทวนประเมินสถานการณ์กันครับ
แค่นั้นเอง
ครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับ อะไรกันบ้างพี่วิโรจน์ครับเมื่อกี้คุยอะไรกันบ้างพี่เมื่อกี้
วิโรจน์ดีครับ
ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็สบายสบาย
มีแนวทางหลังจากนี้ไหมครับหมายถึงว่าที่คุยกันใน
มีแน่นอน เดี๋ยวรอดู มีแน่นอน เดี๋ยวรอดู มีแน่นอน เดี๋ยวรอดู